มึงคงจะได้ยินแล้วสินะ ว่ากูมินทราจะเสด็จผ่านมาทางนี้ ถ้าใครอ้ายีหน้าไหนมันมาขวางทางกู กูจะตัดหัวมันทิ้งซะ แต่นี่มึง รู้ทั้งรู้เลยอย่ามาขวางทางกูเอาไว้ แสดงว่ามึงเนี่ย คงไม่อยากแก่ตายใช่ไหม
หาไม่ได้เบคะ ที่หม่อมฉันเดินทางมาที่นี่ เพียงแค่อยากจะขอชมบุญบารมีของพระองค์ท่าน พระองค์ท่านนั้นที่สง่างาม ดังเทพบุตรที่ลงมาจุติ หม่อมฉันเพียงแค่อยากจะรู้ว่าพระองค์ท่านพระนามใด เป็นราชบุตรแห่งแผ่นดินใด เพียงแค่บอกให้เป็นบุญตาบุญตัวของอีแก่คนนี้ แล้วอีแก่คนนี้จะรีบไปให้พ้นหน้าของพระองค์ท่านเลยเพคะ
ถ้ามึงอยากจะรู้ กูจะบอกให้มึงรู้ แต่ถ้าหาว่ามึงรู้นะ ก็หลีกไปให้พ้นหน้ากูซะ ก่อนที่กูจะตัดหัวมึงทิ้งซะก่อนนี่แก
เพคะ
กูนี่นะว่ามินทรา สายเลือดของเสด็จพ่อโลกนารา แห่งแผ่นดินไทยใต้
หลุดโลกอะไร
กูหลบได้
มึงไม่ตามล็อกซะแล้วอ่ะ ฉีกมั่งคุยใส่กูแดก
กูก็นึกว่าลูกใคร ถ้ากูรู้ตั้งแต่วินาทีแรก
แก
ว่ามึงไอ้บุรุษรูปงามที่ยืนอยู่ข้างหน้ากู
มึงชี้หน้ากูเหรออีแก
เป็นลูกของไอ้โลกละลายลูกโจรปล้นแผ่นดินสิบนิ้วของกูไหว้หมาเสียดีกว่า
เฮ้ย
โอ้โหมันไหว้หมา
มึงว่ามึงว่าใครอีแกฮะมึงว่าใครมึงว่าใครลูกจะไม่เป็นอีแกมึงว่าใครมึงว่าใครอีแก
ว่ามึงสิวะ
มึงว่าใคร
อย่าโอดโอย
คือเรื่องมันเป็นอย่างนี้
ทางนู้น ไปด้วย
งง
มันว่าใคร
ใจเย็นๆนะ ค่อยๆพูดค่อยๆจาก่อน
อีแกมาชี้หน้ากูด้วย
เขาว่าพ่อฝ่าบาท
มึงว่าพ่อ
ว่าเป็นลูกโจรปล้นแผ่นดินก็เท่ากับว่าเขาว่าพ่อฝ่าบาทเป็นไส้เดือนไม่ยังอ่ะ
อีแก มึงไม่กลัว
เอาไป
มึงว่าพ่อกูเหรอเฮ้ยอีแกมึงว่าพ่อกูเหรออีแกมึงเป็นใครมาว่าพ่อกูอีแก มึงว่าพ่อกู ปากดีนะ
ไม่วะ
รู้เลยไหมพูดก็ ตอบเขาไปสิ เอาดิ เอา
แน่
ไม่ตีเบาจังหรอก
ไม่อยากตีแรง
มึงเพื่อนอะไรยังไงวะ
ไม่เล่นด้วยเลยเนี่ย
ลูกโจรปล้นแผ่นดิน
มึงว่าใครอีแก
กูว่ามึงสิวะ
กูไม่เข้าใจ ใครเป็นลูกเจ้าพระแผ่นดิน
ฉันรู้ว่าพ่อมึงคงจะไม่เคยบอกให้มึงรู้และไอ้หมาสองตัวที่มันตามมึงมามันไม่เคยเล่าให้ฟังกูเลยนะ
ไม่เอาลูกเขาว่าลูกเกดอะ พ่อไม่เอาชุดนี้
ถ้าไม่รู้กูจะบอกให้เอาบุญคำว่าโจรปล้นแผ่นดินมันก็หมายความว่าพ่อมึงมันชั่ว
หาชุดนี้
ไม่จริง
พ่อมึงมันเลว
มึงเอาอะไรมาพูดอีกแก
ยกกองทัพมาปล้นแผ่นดินบ้านเกิดเมืองนอนพวก
มึงหยุดพูดเลยนี่นะ
พ่อมันเลวยังไงลูกมันก็เลวอย่างนั้น
อีแก
พ่อมันชั่วยังไงลูกมันก็ต้องชั่วอย่างนั้นคนอย่างมึงอ่ะเขาเรียกว่าเลวทั้งเรา
กูบอกให้หยุดไง
ด่าแม่งทั้งเรา
เฮ้ย คราวหน้าคราวหลังจะด่าใครมึงคิดให้ดีซะก่อนนะ
เฮ้ยกูคิดดีแล้ว
มึงคิดดีแล้ว
เออที่ว่า
ไหนลองด่ากูอีกรอบนึงที่กูชอบ
โอ้ได้โบราณเขาว่าเอาไว้เขาว่าลูกไม้น่ะมันหล่นไม่ไกลต้นพ่อมันเลวยังไงลูกมันก็เลวอย่างนั้นพ่อมันชั่วยังไงลูกก็ต้องชั่วอย่างนั้นอย่างมึงเขาเรียกว่าเลวทั้งเราเลวทั้งโคตรพ่อมึงเลย โคตรแม่มึงด้วย
นี่อีแก่ ถ้ากูเลวนะ มึงน่ะก็ต้องเลวด้วย
กูจะเลวได้ไงวะ
เอ้าก็มึงกับกูเนี่ยโคตรเดียวกันเลย
กูก็ไปโคตรเดียวกับเขาด้วย
แล้วทำไมต้องไปโคตรเดียวกับเขาล่ะ
เพราะว่ากูกับเขาเป็นญาติพี่น้องกัน
อ๋อญาติพี่น้องกันเหรอ
เออไปไหนอ่ะ
ไปหยิบไม้ก่อน
มาฟังก่อนสิเนี่ยอยู่ใกล้ๆไอ้ควายเอ้ย
เป็นไง เลยเวลาการทำงานแล้ว
กูกับเขาเนี่ยเป็นญาติกันรู้ไหม
เป็นญาติศรรามเหรอ
ดูหน้ากูกับศรรามดิ
ทำไมครับ
เหมือนกันเนี่ยกับแพะกับแกะ
แก้แพ้
แพ้กับแกะ
จ้ะ
ลิเกคืนนี้โคตรมันเลย
เล่นสนุกมาก
มีแต่โคตรมันไม่มีโคตรกูเลย
โคตรมึงอ่ะพี่ชายมึงอ่ะ
ทำไม
อะไรวะ
พี่มึงไอ้บิ๊กอ่ะกะ
ทำไม
นั่นตะติกแรกนะ
เขาแต่งงานกันแล้ว
ออกก็แต่งงานตะติกแรก
อย่ามารู้ดีรู้มากกูหมายถึงในเรื่องไม่ใช่นอกเรื่องโว้ย
เฮ้ยทำไมอย่างนี้มันจะในเรื่องไม่เกี่ยวกับนอกเรื่องสิวะ หานุมอยชอยตะเม็ด
เอ้ย ไอ้มึงดูที่ไหนมาเนี่ย นี่ได้หนุมานชาญสมร
กูเปลี่ยนมั่งแม่เขาจำมุกกูได้เนี่ย
ไอ้มึงมาเล่นรามเกียรติ์ชุดไหนเนี่ยมีหนุมอย
เปลี่ยนไหม
อีแก่
อะไรวะ
นี่มึงเป็นใครกันวะ มึงชื่ออะไรรู้ดีเหลือเกิน
กูจะแนะนำตัวให้รู้จัก
ปากดีนะ
กูนักรบเก่านามว่านาตยา
นาตยา
นาตยาแดงบุงหา
มาใหม่
มาถ่ายหนัง
กูเกิดไม่ทัน
ดูต้อง
อีแก่ มึงชื่อว่านาตยา
เด็ก
กูขอถามมึงหน่อย มึงมีผัวได้ยังวะ
มีผัวแล้วอย่างเงี้ย
มึงรู้ได้ไง
ก็ดูเขาร้องสิ
มันเป็นมากของกู
มา
ขอโทษทีนะจ๊ะ
นี่มา
สวยๆอย่างนี้มีหรือจะรอด
เรียบร้อย
เรียบร้อย
แสดงว่ามีผัวแล้วมึงดูสิ
รู้ได้ไง
ทำไม
อ้าว ตูดยังก็กำมังข้าวหมา
ลามกคนอื่นมีให้มองไม่มอง
ใหญ่กว่านี้อีกหน่อยกำลังสวย
จานดาวเทียมรับสัญญาณ
หุบปากเลย
หาย
ผัวกูนาตยาเขาก็เป็นนักรบเก่านามว่ารามินทร
นั่นไง ว่าแล้วหน้าคุ้นๆอยู่
ไอ้รามินาตยา
ใครวะ
ไอ้รามินทร
กลับบ้านกันเถอะ
ฆาตกรที่ฆ่าแม่กูอย่างนั้นเหรอ
อย่าไปฆ่าเขา
ไม่เสียแรงที่กูตามหาอีแก วันนี้กูได้เจอมึงสักทีได้อีนาตยา มึงคงจำได้ มึงกับผัวมึงขี่ม้าล่าแม่กูจนตายกลางสนามรบ วันนี้กูมีทาง จะตัดหัวมึงไปเส้นดวงวิญญาณให้กับแม่ของกู
มึงพูดเรื่องอะไร ถ้าร้อยว่าพ่อของมึงในโลกอะไรมันคงเสี่ยมสอนเรื่องที่ช่วยกับลูกมึงก็ได้ ถ้ามึงอยากตายอยากเจ็บตัวนั้นเข้ามาสิวะ
จะพาผู้หญิงเตรียมตัวตายได้เลยอีแก
ยา
เขาทั้งสองอายุไม่มากเป็นแม่จะสู้กัน
ภรรยาหนีไปเร็วหนีไป
เอา ไอเรื่องการสู้รบปรบมือนี่นาตยาไม่เกรงกลัว
เอา นั่นมันตังเขา
หยุดนะอีแก
อยู่แล้ว
เอาตัง